เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง ของหลวงปู่ตอนที่ 8 มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจากหนังสือ รอยเท้าในอากาศ เขียนโดยคุณภูวดลพัฒนภักดี ฟังจบแล้วกรุณากด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ ผู้เข้าวัดมักถามว่า ใครเป็นตัวแทนหลวงปู่ เพื่อจะได้ไปกราบพระองค์นั้น ไม่ควรคิดว่าใคร จะมาแทนท่าน เพราะไม่มีใครมาแทนหลวงปู่ได้ ศิษย์ทุกคนนี่แหละ คือทายาทของท่าน หลักปฏิบัติ คือมรดกที่ท่านยกมาวางไว้ตรงหน้าเราแล้ว จะเอามือมารับหรือไม่ อยู่ที่ตัวเราเอง เราจงเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตนเอง อย่ารอให้โชคชะตาเป็นผู้กำหนด อย่าหวังพึ่งพระองค์นั้นองค์นี้มาช่วย เสกเป่าสะเดาะเคราะห์ให้ อยากได้ของดีต้องหาเองทำเอง จึงจะได้ หากเป็นศิษย์หลวงปู่ ต้องเดินตามรอยเท้าของหลวงปู่ ในกุฏิของหลวงปู่ วัตถุมงคลมากมาย บรรจุในกล่องในปี๊บในภาชนะต่างๆนับหมื่นนับแสนองค์ พระสำคัญท่านเก็บไว้โดยไม่แจกจ่ายคนทั่วไป และไม่ได้นำออกมาจำหน่าย เหตุที่ท่านไม่ได้แจกพระเครื่องฟรี สำหรับคนทั่วไป เพราะท่านตั้งใจให้คนปฏิบัติ ผู้มาฝึกปฏิบัติ จะได้รับแจกพระสมเด็จสีขาว ไว้ใช้กรรมปฏิบัติ พระเครื่องรุ่นสำคัญแจกเฉพาะบางคน รุ่นที่นำมาจำหน่าย หลังจากหลวงปู่เสียไปแล้ว มีราคาไม่แพง เช่น 20 บาท 30 บาท 50 บาท 100 บาท นำเงินที่ได้เข้าวัด หากแจกฟรี คนจะไม่รู้คุณค่า และไม่สามารถแจกได้ทั่วถึง คนใกล้วัดจะได้ไปหมด ในขณะที่คนปฏิบัติเป็นคนอยู่ไกลวัด เดินทางมาไกล และบางคนไม่ได้มาบ่อยๆจะได้รับแจกยาก ของในกุฏิท่าน เมื่อนำมาจำหน่ายหลังจากท่านเสียแล้ว มีจำนวนมากมาย น่าเสียดายว่า ของบางอย่างไม่ได้เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ของท่าน วัตถุมงคลของท่านมีมาก เกินกว่าทางวัดจะเก็บไว้ได้หมด พระบางรุ่น ผู้สร้างมอบให้วัดจำนวนหนึ่ง ส่วนใหญ่จะนำกลับไป บางรุ่นสร้างขึ้นในหมู่คณะไม่ได้มอบให้ทางวัดสแก พิพิธภัณฑ์ของพระอริยะ มักจะวางเก็บของใช้ หรือวัตถุมงคลให้ดู หรือให้เรากราบไหว้มากกว่าที่จะให้รู้ว่า ท่านใช้ชีวิตอยู่อย่างไร ใช้สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆอย่างไร ปฏิบัติธรรมอย่างไร สมมุติว่า ได้สร้างอาคารครอบทางเดินจงกรมของพระอริยะ คนในยุคหลังจะได้รู้ว่า ทางเดินของท่านเป็นเช่นนี้ และต่อไปจะไม่มีคนมาเดินทับรอยที่ปฏิบัติธรรมของท่าน และน้ำฝน ไม่เซาะทางเดินที่เป็นดินเสียหายด้วย หรือถ้าสร้างอาคารใหญ่ครอบกุฏิของพระอริยะ เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้คนเห็นคุณค่า ให้รู้ว่าท่านนั่งตรงไหน แสดงธรรมอย่างไร จะมีคุณค่าทางจิต มากกว่ามาดูเพียงเพื่อ ได้เห็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บของใช้ที่จัดวางใหม่ หลวงปู่ดู แม้จะจากไปนานแล้ว แต่เป็นเพียงจากไปทางกาย แท้จริงแล้ว หลวงปู่ยังอยู่ และพร้อมที่จะมาช่วยคุมจิตของศิษย์ที่ปฏิบัติธรรมทุกสถานที่ทุกเวลา แม้ว่าศิษย์หลายๆคนอยู่หลายๆที่ จะนิมนต์หลวงปู่พร้อมกันในเวลาเดียวกัน หลวงปู่ก็มาได้ สำหรับผู้ที่จิตไม่พร้อม ไม่สามารถนิมนต์ท่านได้ ควรจะมากราบท่านที่วัดสแก อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาขอเป็นศิษย์ของท่าน ขอปฏิบัติตามท่าน และขอเดินทางจนสุดทางในยุคของพระศรีอริยเมตไตร ร่วมกันเถิด พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085-199-1370